อันนึงแต่ไปแล้วไม่เป็นไรมาก
มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมปอ
มอเตอร์ไซค์
ครับผม
ครับล้มแล้วเขาลุกขึ้นเองไปได้
อ๋อแล้ว ก่อนนี้มากมีมากกว่านี้ไหมฮะ
มีมากครับเต็มถนนนี่เลยเนี่ยร้อยเนี่ยเราเพิ่งเก็บออกได้ขนาดนั้น
อ๋อ
แล้วเหลือกองใหญ่
อ๋อ
ครับก่อนหน้านี้มีอุบัติเหตุหนึ่งคันครับมอเตอร์ไซค์เป็นผู้หญิงครับแต่ไม่เป็นไรมาก
ก่อน ครับผม
ลุกได้เองแล้วก็ไปเองแล้วก็ไปแจ้ง
อ๋อ ครับ
งานป้องกันของเราเราเลยมาตรวจสอบครับครับผม
อ๋อ ครับผม
ครับผม
เป็นอ้อยของใครครับปอเนี่ย
อ้อยนี่เป็นของชาวไร่น่าจะมาจากเขตลานสักครับน่าจะขึ้นไปหนองฉาง
ครับผม อ่า
น่าจะไปลงน้ำตาลนะครับ
อ่า
ด้วยฝากชาวบรรทุกไร่อ้อยด้วยครับช่วยดูแลกันด้วยนะครับถ้าเกิด การตกหล่นอะไรเนี่ยบนพื้นถนนเนี่ยมันเกิดอันตรายกับชาวบ้านที่สัญจรไปมานะครับ ฝากดูแลกันด้วยนะครับ
ครับรัดให้แน่น
ตกหล่นไงก็ช่วยแจ้งงานป้องกันอบตของทองนะครับผม
รัดให้แน่นใช่ไหมปอนะ
ครับผมรัดให้แน่น
อืม
ช่วยรัดให้แน่นอย่าให้ร่วงหล่นตามท้องถนนนะครับ
ก่อน ก่อนจะเดินทางเนี่ยนะ
ก่อนจะเดินทางต้องเช็คดูให้ดีนะครับครับผม
ครับผม อืม
ยัดได้ยัดครับน้ำก่อน หัว แก้ปัญหาไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าว่ากัน โอเคเลยลุงเอก